น้ำยำของเราอ่ะเป็นสูตรคาราเมล วัตถุดิบของเราอ่ะก็คือจะนำขึ้นมาจากทะเลสดใหม่อยู่แล้ว วันต่อวันเมนูที่ขายดีใน LINE MAN ยำแซลมอน สั่งตามพี่ไม่ดีให้มายำเองเลยยำเสร็จแล้วเอากลับไปกินฟรีที่บ้านด้วยนะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Yummy Yum นะคะ ร้านของเราเนี่ยก็ขายอาหารประเภทยำนะคะ เปิดมานานแล้วกว่า สาม ปีเลย เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ถึง สามทุ่มครึ่ง ก่อนหน้านี้ตัวตันเองเนี่ยเป็นพยาบาลชอบทานอาหารประเภทยำ แล้วก็ส้มตำแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะเปิดร้านเอง น้ำยำที่ต่างจากของคนอื่น คือน้ำยำของเราอ่ะเป็นสูตรคาราเมล เดิมทีอ่ะเป็นพยาบาลแล้วเราอ่ะก็ทำเบเกอรี่มาก่อนหน้านั้น การทำขนมกับอาหารมันก็เกือบจะใกล้เคียงกัน ก็เลยเหมือนแบบนำขนมกับอาหารมา adapt ให้มันเป็นสูตรเฉพาะตัวของเรา ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีใครเหมือนของเรา รสชาติของเราจริงๆจะเป็นเผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตาม จริงๆแล้วคือจัดแทบทุกรสตามด้วยหวานนิดๆ แต่ว่าเราจะแบบไม่ได้หวานโดด ลูกค้าสามารถเลือกได้ชอบทานรสชาติแบบไหน เปรี้ยวหวานหรือว่าจะทานแบบรสจัดอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่หลักๆที่ร้านก็คือทำแบบรสแซ่บรสจัด ทางร้านเราตอนนี้มีมากกว่า สามสิบ เมนู เริ่มต้นที่ หกสิบ บาทเท่านั้น ห้ามพลาดของเราอ่ะจะมีเมนูเป็นยำรวมเวอร์ เมนูนี้ก็คือว่าจะเป็นทุกอย่างที่มีในร้าน ก็จะมีทั้งปูม้ากุ้งสด หมูยอ ไส้กรอก ไข่แดง แล้วก็ที่สำคัญมีแซลมอน แล้วจานเนี้ยจานแบบเวอร์เวอร์อลังมากแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง ขายดี recommend จะเป็นของทอดก็คือคอหมู คอหมูทอดงาคั่ว น้ำจิ้มแจ่ว คอหมูของที่ร้านเนี่ยจะใช้สันคอหมูที่คัดมาเลย จะละมุนลิ้นมากๆเลยข้าวคั่วนะคะ ที่เป็นน้ำจิ้มเนี่ยคั่วใหม่ทุกวัน มันก็จะมีกลิ่นหอม นี่คือจุดเด่นของเรา ลูกค้ามานี่คือต้องห้ามพลาดเลยคอหมูทอด อย่างอื่นที่มีก็จะมีเป็นแซลมอนที่เป็นเมนูที่ขายดี เพราะว่าแซลมอนเนี่ยเป็นเกรดซาซิมิ ก็เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นในยำแซลมอน จริงๆแล้วหัวใจสำคัญนอกจากวัตถุดิบแล้วมันเป็นในเรื่องของการเอาใจใส่ลูกค้าจดจำลูกค้าได้ ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเราจะจำเขาได้ว่าเขาชอบทานอะไร ไม่ทานอะไรใส่ปลาร้าไหมไม่ใส่ปลาร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะจำเขาได้ วัตถุดิบของเราอ่ะก็คือจะนำขึ้นมาจากทะเลสดใหม่อยู่แล้ว วันต่อวัน ร้านของเราเนี่ยอยู่ในย่านเครือสหพัฒน์นะคะ ก็ออกจากประตูสามไทยแลนด์เบสเลี้ยวซ้าย ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงร้านเราเลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะ ถ้าไม่สะดวกมาสั่งที่ร้านนะคะ ก็สามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยนะคะ search คำว่า Yummy Yummy Yum ได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะเข้าร่วมโปรค่าส่งศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าระยะใกล้ๆเนี่ยก็คือว่าส่งฟรีนะคะ กินทะลุจักรวาล ร้านดังขายดีสั่งกี่ทีก็ very very good ค่ะ